โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaming Cast V2 นะครับ ก็วันนี้เราก็มาแจกกันเกมอีกแล้วนะครับนะ ก็ ก่อนที่จะไปรับชมก็ผมขอมาชี้แจงหน่อยนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วก็ อาจจะได้อัพคลิปน้อยลงชิบหายเลยก็ได้นะครับ ก็คือก็คลิปที่แล้วก็อัพไปล่าสุดก็คือ2สัปดาห์ที่แล้วก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับที่อัพคลิปช้านะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่มีเขาบอกว่าขอแนวเบนเทนก็เดี๋ยวผมมาแจกให้นะครับ ตอนนี้คือผมหาเจอละ ตอนแรกคิดว่าจะไม่แจกแล้วเพราะผมหาไม่เจอนั่นเองนะครับนะ ก็เดี๋ยวแจกให้ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยแล้วกันครับนะ โอเค เราเข้าไปดูเนื้อหาในเกมกันเลยครับนะ นี่ก็เกริ่นอะไรต่างๆนะครับนะพูดอะไรต่างๆ แล้วก็ดาวเคราะห์อะไรไม่รู้ชนตู้มนะ แล้วก็มาลงบนโลกมีมนุษย์อะไรต่างๆ อะไรไม่รู้นะ ก็ต่อสู้กันอะไรอย่างนี้ นี่เขาตัดมาที่พระเอกนะครับนะ ก็ หาอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้ตั้งชื่อนะครับนะ ก็ตั้งชื่อไปตัวเองไปเลยนะครับ แล้วก็กดเยียดนะครับนะ นี่แล้วก็เกิดอะไรไม่รู้นะครับนะ แล้วตื่นมาอีกทีพระเอกตื่นมาอีกทีก็เรียบร้อยฮะโลกสลายซะแล้วโลกล่มจมอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เจอน้องหมูกับอะไรไม่รู้ปล่อยพลังขึ้นเต่านะฮะ แล้วก็นางเอกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นนางเอกนะครับนะเจอคนแรกๆเลย ก็เกมนี้เป็นแนวฮาเร็มด้วยนะครับนะ แนวฮาเร็มนะ ก็เนี่ยแหละพูดไปคุยอะไรต่างๆ นี่ก็เจอนางเอกอะไรอย่างนี้ต่างๆ อ่ะเข้าโลกกดผมขออนุญาตกด skip นะครับนะ ก็คุยอะไรต่างๆ นะครับนะ นี่นะครับ ก็เราจะว้ามาในห้องนี้นะครับ แล้วก็อันดับแรกนะครับ ผมจะแนะนำ อะไรเมนูอะไรต่างๆให้นะครับ ก็คืออันดับแรกคำว่า girl เป็นผู้หญิงนี้เขาจะบอก เราจะเห็นตัวละครแต่ละตัวละครเลยนะครับ ก็มันจะมีประมาณนี้นะครับ ตัวละครคำอธิบายอะไรต่างๆ แล้วก็จะมีคำใบ้ด้วยนะครับ คืออันนี้ว่าเราต้องไปยังไง เราจะปลดล็อก ฉากตัวละครนี้ยังไงก็ต้องดูตรงนี้นะครับนะ แล้วก็มีค่าหัวใจอะไรต่างๆนะครับนะ ก็ประมาณนี้ก็ตัวละครก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะครับ 13 ตัวนะ ก็ 13 ตัวละครนะครับนะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็มี quest นะครับ quest นี้เรา คือบางอย่างนะครับ บางถ้าสมมติไอ้ตรงเนี้ยมันจะคือเพราะว่าตันแล้วก็ด้วยซ้ำแต่คือเราต้องมาเคลียร์ quest ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าสมมติ ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมค่อยพูดละกัน ก็นี้ quest อะไรต่างๆ ว่าเราต้องทำยังไงถึงจะได้แบบ new event new girl อะไรอย่างงี้นะครับนะ แล้วก็ stat ครับ นี้ stat ตัวละครเรานะครับ แล้วก็ inventory นะครับ ก็บอกอะไรต่างๆนะครับ ว่ามี item อะไรบ้าง มีเงินเท่าไหร่นะครับนะ แล้วก็ปุ่มนี้ปรับเวลาได้นะครับ ไอ้ปุ่มที่ข้างๆวันนะครับ แต่เราต้องอยู่ข้างนอกนะ ถึงจะปรับเวลาได้ แล้วก็ปุ่มเป็นรูปบ้านคือเราจะว้ามาในห้องนอนนะครับนะ ก็ต่อไปปุ่ม portal นะครับ คือเราจะว้าไปหานางเอกนะ ก็เลยพูดคุยอะไรตืดๆๆนะ แล้วก็เจอนี้นะ เจอตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับนะ เราก็กดเข้า portal ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้เจอฉาก CG แล้วก็ปลดล็อกตัวละครด้วยนะครับนะ นี่นะครับ พอหลังจากนี้เราก็ต่อสู้กันนะครับนะ ก็ปลดล็อกเรียบร้อยนะ ตอนนี้ตืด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 เราก็ปลดล็อกตัวละคร น่าจะปลดล็อกแล้วแหละ นี่ปลดล็อกตัวละครละเรียบร้อย คุยอะไรกันเสร็จสับนะครับนะ ก็ map ก็จะมีวันนี้นะครับ มีหลายสถานที่นะครับ แต่ตรงนี้ผมแนะนำนะครับ ไม่ต้องมาดูสำรวจบ่อยๆนะครับ ตรงนี้เหมือนจะไม่ค่อยเจออะไรเลยนะ ไอ้คำว่า beach เนี่ย ทะเลอะหาดทรายนั่นแหละ นะครับนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ใจดีแจก save ด้วยนะครับ ก็มาเดี๋ยวเราก็มาพูดเลยดีกว่าครับนะ ก็ผมเล่นจบแล้วนะครับ เกมนี้นะครับ จบหรือเปล่า นี่ผมยังไม่มั่นใจเลย <laughs> ไม่มั่นใจตัวเองด้วยนะ ก็ตัวละครที่ผมเล่นจบแล้วมันจะมีทั้งหมด 13 ตัวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เซตนี้เลย นะ แล้วก็มีน้องตุยนะฮะ ตุยหนึ่งคนน้องหมาป่าจิ้งจอกนี้คือน้องสาวนี่พี่สาวนะครับนะ ถ้าจะไม่ผิดหรืออันนี้อาจจะเป็นพี่สาวไม่รู้อะอันนี้ผมจะไม่ได้ ผมไม่ได้อ่านเนื้อหานะครับนะ ผมกด skip อย่างเดียวเอาง่ายๆเล่นอะ แล้ว quest นี้ก็ถ้าสมมุติเนี่ย quest เราจะค้าง3อันนะครับ คือเราเล่นไม่ได้นะครับ เพราะตัวเกมยังไม่ได้อัปเดตนะเองนะครับนะ ก็จะมีคำว่าเนี่ยมันจะมีคำว่า not in game yet นะครับนะ ประมาณนั้น นี่ผมก็เล่นหมดแล้วนะ stat เราก็จะประมาณนี้นะครับนะ พลังอะไรต่างๆนะ ประมาณนี้ หรือว่าใครที่ไม่อยากโหลด save ผมก็แล้วแต่ครับ ก็เล่นเล่นเองใหม่ก็ได้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ห้องก็จะมีอะไรประมาณนี้ ก็ช่วงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้พัดท่อแล้วก็ warp ได้อะไรอย่างนี้นี่ อย่างนี้นั่นเองนะครับนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นต่างๆนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกก็คือตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าอันนี้คืออะไร คือเราต้องเล่นยังไง เราต้องตอบคำถามยังไง อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ก็ผมก็ข้ามลาเว้นไป นี่ map ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะ map นี้ ในเรื่องเราก็จะปลดล็อกตามนั้นแหละนะ ก็ หากันได้นะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปพูดถึงเรื่อง การลงอะไรอะลงไฟล์ save ดีกว่า แต่ของผมคือผมไปลองมาละ คือผมลงไม่ได้ เพราะมันไม่ขึ้นคำว่า Data แต่มือถือบางคนอาจจะมีคำว่า Data ให้ลงได้นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาพูดคุยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะบอกด้วยนะครับ โอเค เราตัดไปตอนที่หน้าสอนลงเลยดีกว่าครับ ไปกัน โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ตัดมาหน้านี้แล้วนะครับ สำหรับเครื่องแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีแอปตัวจัดการไฟล์อะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็ของผมเวลาผมใช้แบบหาเอาไฟล์ออกมาก็คือผมเข้าไปตรงที่ตั้งค่าครับ แล้วก็กดคำว่าไฟล์และเอกสารอะไรเงี้ย แล้วให้ได้แอปไฟล์นะครับ ก็ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปนะครับนะ ลิงก์โหลดนะ ก็ไปดาวน์โหลดไฟล์มา แล้วก็กดย้ายนะครับ วิธี อันนี้ผมทำไม่ได้นะ คือเวลาผมย้ายแล้วมันจะไม่ขึ้นคำว่า Data นะครับ ก็คือ แล้วแต่รุ่นอ่ะ อันเนี้ย Android ผมเข้ามาแบบนี้ เราก็กดเข้าไปตรงที่คำว่า Data นะครับนะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าอะไรอ่ะ เลื่อนไปอันสุดท้ายเลยก็ได้มั้ง เพราะไฟล์นี้ผมก็อยู่กับสุดท้าย มันจะชื่อว่าซะแล้ว มันชื่อว่าไซมอนไอไซมอนหรือซีมอนซีมอนซีมอนปะเอออันนี้ไม่รู้ มันจะเป็นเนี่ยครับ เดี๋ยวผมซูมให้นะ นี่ อันนี้ก็กดเข้าไปครับ แล้วก็กดเข้าไฟล์ แล้วก็กดเข้า save ครับ เราก็ ตอนแรกจะยังไม่มีก็ให้ลองเข้าไปในเกม เราลอง save หนึ่งอันอะไรอย่างนี้ลองเล่น แล้วก็ก๊อปของผมมาแล้วก็มาวางไว้ในนี้นะครับ ไฟล์นะ หรือว่าใครที่ไม่อยาก ดาวน์โหลดไฟล์ save ผมก็ไม่เป็นไรครับ ก็เล่นเองดีกว่า เล่นเองอาจจะสนุกกว่าด้วยซ้ำนะครับนะ โอเค ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ